ข้าวโพดค่ะ ต้นข้าวโพด
ข้าวโพดสีแดงนะคะสีม่วงนะคะ
ข้าวโพดสีแดง กำลังโต
เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดู สวยมาก สวยนะคะเนี่ย
เป็นแบบนี้นะคะ
เนี่ย
รสชาติเป็นยังไงคะคุณแม่
เหนียวหวาน รสชาติเหนียวหวาน โอเค
เดี๋ยวเราจะมาเก็บยอดฟักทองไปกินนะ ตอนจะกลับบ้านก่อน ยอดอ่อนๆ เอาไปต้มกินค่ะ อร่อยมาก
เราจะถ่ายไปจะเล่าลุงก็ดี
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ้าเรามีเมล็ดแล้วเรามาเพาะไว้ตรงบนบ้านเนาะ
อืม
เพาะไว้ตรงบ้านแล้วก็ให้ได้แล้วนะคะ กินข้าวโพดด้วยกันค่ะ น่าเป็นน่าป้อเกลือเป็นน่าป้อเกลือเนอะน่าป้อเกลือโอเคนี่จะก้างแห้งเลยนะเนี่ยจะก้างแห้งนี่จะก้างแห้งเลยอ่ะนี่จะก้างแห้งเลยนะเนาะป้อคือโอเคเป็นน่ะป้อคือโอเคเนอะอีจ่องพ่องเยือน่ะป้อคือโอเคอ่ะ một phải té một play bao cừ lò <laughs> đi bao cừ lò nó nó ok nó giữ cá hẹn nè giữ cá hẹn đi sợ là nó ok nó nó lên nó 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 cá kìa ừ cá cơm.